จะไปรอรถพ่วง <laughs> เมารถนครไส้เข้ามา เดี๋ยวผมสิขับซอย ผู้โดยสารจังหวัด Roi Et ครับ รถทัวร์ทยอยเข้า ตั้งแต่ตี 5ผมก็มีโอกาส ได้มาไล่ให้เบิ่งครับ ผู้โดยสารเมืองสาเกตนครจังหวัด Roi Et มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับ ระยองมุกก็กำลังเข้ามา พี่น้องเมืองมุกดาหารมาจากระยอง ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ16ท่าน16คนครับ พี่น้อง <coughs> พี่น้องเมือง Roi Et เดินทางมาฮอดเมือง Roi Et แล้วครับ ตี 5:50รถเข้าช้ากว่าเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ แสดงว่าการจราจร ช้าลง ปริมาณรถ ถนนมิตรภาพหลายเพิ่มขึ้น มาผิดเวลาหลายครับ เรียบร้อยคนสุดท้ายลงรถมาแล้ว จึ๊บ
เออใช่ร้านโปรจีนเหรอ
มาแล้ว ระยองมุกดาหารเข้ามาอีกแล้ว
โอ้ยแต่ละโตนกันไล่อะไล่บขส.Roi Et โอ้ยจะมาเงียบมาเหงาแท้
สงกรานต์สงกรานต์คือแปลว่าบุญแต่สงกรานต์คือหยุด พอไปหา พอไปหาบุญตัวสงกรานต์คืออยู่เล่นสงกรานต์
ที่แรกว่าสิบินพม่าจนปานนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้วบ่ได้ไปเยอะเมื่อพอดีแตกอีกว่าซั่นโอ้ย
บ้านไปว่า
ก็เลยว่าแต่ว่าเขาว่าไปได้อยู่นักท่องเที่ยวก็คือชายแดนคือภาคใต้เฮานี่แหม
สะอาด สงครามกันเนาะ
หม้องเราสิไปมันก็เป็นเมืองหลวงดอกแต่ว่าพูดถึงไปย่างกุ้งไปหม้องนักท่องเที่ยวไปได้แต่ว่าเราก็เลยว่าพักซะก่อนเราว่าก็เลยบ่ทันได้ไปเท่าเดี๋ยวนี้ยังว่ามันคือไปยากไปเย็นแต่พม่านี่คือซั้นดอก
นั่นไปเทื่อไป
บ่ยังว่าอยากไปอั่นเพชรพันใจอยากไปชเวดากองแหม
แต่ข่อยก็อยากไปอยู่เด้ข่อยก็อยากไปเบิ่ง แต่บ่กล้าไปดอก
แจกที่ประชาชนที่แจกแจก
ไป
อยู่นำเขามีสิทธิ์เนาะ
จ้ะนั่งเลยค่ะ
เอา
จ้า
แม่บ้านเฮามัน
ไปพายุ
อันเด็กน้อยพม่ามาเฮ็ดงาน
มื้ออื่น
มาเฮ็ดงานเด็กเสิร์ฟอยู่พัทยา
แม่สั่งไปเจ้าใหม่
จบตั้งปริญญาตรี
ครับ
ภาษาอังกฤษเกรดสี่
แม่สั่ง
เขา
ป๊าด
ประเทศอื่นเขาเว้าภาษาอังกฤษเก่งเบิดตามที่ผมเห็น มีแต่ประเทศไทยเฮา
เป็นหยังเด็กน้อยซุมื้อนี้คือบ่เรียน
บ่เก่งภาษาอังกฤษ
เป็นหยังคือบ่เรียน
สังเกตเบิ่งจั่งคนลาวที่เป็นยูทูบพ้อกันเขาสิเว้ากับฝรั่ง
อย่าเว้าว่าญ้อนเจ้าของเป็นประเทศเมืองเขาเป็นประเทศเมืองขึ้นเขาก็เลยเว้าภาษาได้ต้องให้บังคับเจ้าของว่าให้เป็นเมืองขึ้นคือเขาบ่จั่งสิเว้าได้
รู้เบิด โอ้ผมว่าโอกาสการเรียนของเขามันมีสูงกว่าหมู่เฮา จั่งผมตอนผมบวชผมคุยกับพระเขมร พระเจ้าอ่านภาษาอังกฤษเก่งเรียนภาษาอังกฤษกว่าหมู่เฮา
อย่าว่าเถาะบ้าน
เขาเจ้ามีเรียนเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ3 บาท4 บาทชั่วโมงละบาท2 บาทเจ้าอยากไปเรียนยามใดเจ้าไปได้เงินพ่อได้เงินแม่เด็กน้อยมันเรียนเข้าห้องเรียน
ค่ะ
บ้านเฮามีห้องเรียนแนว
ขายอยู่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้ขายแล้ว มันหยุดตัวหยุดยาวเด้
บ่มี
บ้านเราเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเทคโนโลยีพ่อแม่
แม่นหยุดฮอดที่ 18
มันเวอร์แฮงนี่
คันว่าอยากได้หยังพ่อแม่ก็ให้แต่ว่าหมู่เจ้าคือบ่ใฝ่เรียนที่สิเอาละ
เขาเปิดสอนอยู่โล่งๆจังซี้ผมถามพระเขมรเอาหมู่เจ้าคือใช้ภาษาอังกฤษกว่าหมู่ข้อย เอ้าบ้านผมมีเงิน5 บาทมีเงิน2 บาทพ่อแม่ให้ ไปจ่ายเข้าห้องเรียนนำหมู่
เป็นหยังล่ะเด็กน้อยล่ะบัดเด็กน้อยซุมื้อเด็กน้อยบ้านเราน่ะให้แล่นหุ้มเข้าร้านค้า
ซีรีส์
ให้เอา iPhone เครื่องละ14,000 15,000
โอกา สเข้าถึงเขาหลายกว่าเฮา
เด็กน้อยบ้านเขามันญ้อนมันบ่มีสิกินมันเลย
ย้อนหวนของเขามาประเทศไทยหลายกว่าพม่ามันเก่งค่ะ
ดิ้นรนที่สิเอา
มันหาอยู่ประเทศไทย
อาจเป็นที่ยังคุยกับพระเขมรที่มาเรียนไปเรียนหนังสือนำกันอยู่
มารับจ้างประเทศไทย
เอ้า
กรุงเทพ
แล้วในเมื่อ คนเรามันใฝ่บ่คือกันว่า บ่ได้แหมคนเราเด็กจิตสำนึกของคนแหม
เด็กน้อยบ้านเฮาได้เงินเรียนไปไส เข้าร้านขนม
เอ้า จั่งข้อยนี่รู้บ่ข้อยจบป.6 ข้อยได้ผัวคนอเมริกานี่เอ้าข้อยเป็นหยังข้อยคือดิ้นรนไปข้อยเป็นหยังข้อยคือเว้าได้ข้อยจบป.6 นี่เจ้าคิดว่าข้อยได้ภาษามาแต่ไสข้อยคือกล้า
คนมันแสวงต่างกัน
โอ๊ยคนเรามันมีจิตสำนึกคนเรามันมีสัญชาตญาณกูต้องไปเบิ่งแหน่เด็ก
ฟังออกหมดทุกคำบ่เว้าได้หมดเลยบ่
เถียงกันนี่มึงสิสู้กูบ่ <laughs> จะยืนเถียงดีๆคือกันล่ะ
โอ้
บ่แม่นว่าเขามาเว้านำข้างทางยืนอาเซเวอุ๋ย ก็อยากอายเขาอยู่คันสิว่าจั่งซั้น
ฝรั่งมานั่งกินกาแฟนำผมอยู่สิงคโปร์มาจากประเทศอิหยังแล้วว่าคนไทยนี่อัธยาศัยดีเสียอย่างเดียวคนไทยบ่กล้าเว้าภาษาอังกฤษอยากอายเว้าแล้วว่า
ขนาดอย่าว่าแต่นี่เถาะขนาดจบปริญญาแท้ๆเนาะม.3 ม.6นี่มันต้องได้ภาษามันเป็นหยังเด็กน้อยเอาครูบ่ได้ภาษาสอนมันหรือมันบ่ได้ภาษาไปหยังคือบ่มีความกล้า
เอา สิว่าตั้งแต่ภาษา อังกฤษหยังสิมันเก่ง ลองคุยกับเด็กน้อยปริญญาตรีซุมื้อนี้เป็นหยังให้มันรู้จักสระอิสระอีสระอือสระอือสระเอีย สระเอือ มันบ่ฮู้เด้
เอาไปได้มาแต่ไส
ขนาดภาษาเจ้าของแท้ๆมันยังเปลี่ยนไปปานนั้นอยู่คน
เขาใช้บ้านเพิ่นน่ะมา ตูมห่อ
บักตูม
ตูมห่อตูมสุกพากินเลยเอ้า
ยามไปธนาคารเบิ่ง
มันโลนเด้น่ะ
โลนติเอาคือเขียว
พนักงานธนาคารบอกกัน
บ่ฮู้คือกันมันเป็นเขียวอ่ะตูมเขียว
อ๋อตูมเขียวบ่
อืม
เบิ่งพนักงานธนาคารมันบอกกันสระมันบอกกันเทียละตัว
ตูมสุกเขียว
มันบ่บอกรวมคือหมู่เฮาบอกเด้
หอมเลยน่ะ
เฮ้ย
คันหมู่เฮาบอกกันแต่กี้มันสิบอกว่าสระเอือก็คือรู้จักเลยสระเอียก็คือรู้จักเลยว่ามีอิหยังแหน่
เออ เออ
อันนี้มันสิบอกว่าสระเอสระอียอยักษ์มันสิบอกกันแนวนี้สระเอีย
อืม
โอ้เด็กน้อยซุมื้อมันเป็นแนวนี้ตัวแสดงว่าครูสอนมันมาแนวนี้ คันสระเอือมันก็สิบอกว่าสระเอ สระอีมีขีดสองอัน ออ่างมันสิบอกกันแนวนี้
เออ เอาไปเอามาคนจบป.4บ้านเรามีความคิดอ่านออกเขียนได้กว่าคนจบ
สูงสิ
กันตัวหนังสือเด็กน้อยเขียนงอกๆอยู่เนาะสูคือพากันเขียนอิหยังภาษาเขียนสูไปอันเบิ่งอยู่
ผมว่าการศึกษามันเปลี่ยนไปหลายแฮงโพดครูเลยบ่รู้จักว่าลูกศิษย์เจ้าของปึก มันบ่มีการเขียนหน้าห้องบ่มีการอ่านหน้าห้องคือแต่กี้ มันเลยบ่รู้จักว่าไผปึกไผโง่ไผฉลาดฉลาดน้อยฉลาดหลาย
นี่เขาเรียนทางโทรศัพท์หมดใส่แต่โทรศัพท์
เรียนเรียนนั่นก็ใครแล้ว
รายงานก็ยัง
คัน
โทรศัพท์น่ะมันจุ่มหัวเล่นเกม
สอนคือสูตรเก่าอาจารย์นี่รู้จักได้ว่าผู้นี้เก่งผู้นี้เก่งหลายผู้นี้เก่งปานกลางผู้นี้เก่งมากคันสอนแบบเก่าน่ะ
สิได้โตต่อโตได้ติสิได้ผู้ใดอ่อนสิได้เอาเข้าติไปติวต่อเด้อ
คนมามุ่งเน้นสอนแบบสมัยใหม่เรียนแบบสมัยใหม่แฮงเกินไป
คันว่า
เลยบ่รู้จักจุดเด่นจุดด้อยลูกศิษย์เจ้าของ
บัดนี้เด็กน้อยซุมื้อนี้เพิ่นว่า ล้าสมัยบ่ทันโน่นทันนี่สิเอาจั่งซั้นจั่งซี้บัดทันแล้วมันเฮ็ดจั่งใดมันคือบ่ทันโลก
เอาเจ้าไปเองหรือมีคนมารับ
อันลูกชายสิมารับเอาไป
เราให้พี่ของไปส่งถึง
พอดีลูกชายยังอยู่นำหมู่อยู่ในนี่อยู่เลย
มันแม่นความผมว่าบ่เอาคันสอนแบบเก่ามันได้รู้จักว่าผู้นี้ปึกน้อยพวกปึกหลายสิได้ใส่ใจน้อยใส่ใจหลาย
มารับ
แม่นอยู่
แต่สมัยหมู่เฮาเรียนเพิ่นมีให้ไปออกไปเขียนหน้ากระดานเทียละคนเทียละคนเทียละคน
ตีกันจนขาลาย
สิให้มีไปอ่าน
ไปลกหญ้าล่ะไปลกหญ้า
หน้ากระดานเทียละคนเทียละคน
ปักหญ้าแม่หญ้าที่มันปักน้ำสินเสียบเอา
อืมโลกเลยเว้ย ยาบักเปิดอีก
ลกพุละ 10กำพุละ5กำเท่าไหร่ไม่10เขาห้องซ้ายมันก็ขาข้องไปเอ็นพุ่นละ
บ่ทันได้เคยถามตั้งแต่ซุมเอกภาษาไทยมันรู้จักสระบ่
กลางแดด แล่นอ้อมสนามเคยบ่
เคย
<laughs>
เจอซุมื้อ
บัดเสมอคือว่ามีอัน ถ่ายคลิปได้บัดนี้เนาะด่า ครูได้บัดนี้บัดสิมาลงโทษแบบนี้เห็นบ่ขาข้อไปลกหญ้าอยู่ตากแดดแล่นอ้อมสนามตากแดดนี่
ยุคใดสมัยใดแล้วผู้ใดอืม
เสมอก็ดีด่าครูโฟดด่ากันละบัดนี้ออกข่าวละบัดนี้
ถ้าออกเสียงสระตัวหนังสือเจ้าของมันยังออกบ่ถูกเนาะซุมื้อเสียงทอทหารเสียงทอถุง
เออมันสมัยใหม่ตามหัว
เสียงทอฐาน
มันยุคสมัยใหม่
มันก็ยังออกเสียงบ่ถูกอยู่เนาะ
ต่อไปแห่งสิคักก็ 4 ปีตาย
มันออกเสียงเดียวกันบ่
เออ10ปีตาย4ปีมีลูก แต่เราเบิ่งซุมื้อนี่ยังเด็กน้อย6ปีซ้ำผู้สาว13ปีซุมื้อนี่
มันยังออกเสียงเป็นเสียงเดียวกันเบิด
แต่ว่าทันสมัยซุมื้อเห็นบ่ เห็นบ่มันเสื่อมทำไดจะว่าเอาเมื่อกี้มีบ่คนข่มขืนเด็กน้อยอายุปีนึงเอา
เอา เด็กน้อย เด็กน้อยสิเต้นสิเต้นหากันแต่อยู่ในอู่ยังวะ
มันเสื่อมได้ยังไงอายุปีนึง อืม มันมีบ่คนเฮา
ว่าเห็นมันไปกินเหล้าคุยกันแต่เป็นวัยรุ่นแล้วไอ้สำราญว่า
มันใหญ่มันสาวไว้ซ้ำใดน่ะคนซุมื้อนี่
ต่อไปมันสิเขียนอูใกล้กันบ่ได้เด็กน้อยผู้หญิงกับเด็กน้อยผู้ชายมันเป็นหยังมันสิกระโดดอูข้ามหากันมันเลาว่า
แม่นห้อยเจ้าเบิ่งเอาโลดไป ที่มาปียังบ่ใจถึงนะ
เจ้าเป็นหยังคือวาจั่งซั้นไอ้สำราญ
ขนาดเด็กน้อยเป็นสาวแล้วเนาะ
มันสิกระโดดอูข้ามหากันแล้วเด็กน้อยมันต่อไปมัน
หลานข่อยเอาเป็นแม่น
ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นกินเหล้าคุยกัน
เป็นสาวเอา แม่นมันมีลูกมีผัวก็มีได้